สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ ผมวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันครับวิธีการลงทะเบียนนะ เกี่ยวกับเงินสงเคราะห์บุตรครับจากประกันสังคม ซึ่งก็ต้องบอกว่าเดือนเมษายนนี้นะครับ ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับ ก็จะมีการเข้าให้ในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับ ผม แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับ ในเรื่องของวิธีการลงทะเบียนนะครับ เงินสงเคราะห์บุตรที่จะรับ แปดร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมครับที่มีบุตรสามารถติดต่อเพื่อรับสิทธิ์นะครับ เงินสงเคราะห์บุตร โดยจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ โดยบุตรของท่านนะครับ ต้องมีอายุไม่เกิน หก ปีนะครับ จะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาทไปจนถึงลูกของท่านเนี่ยอายุครบ หก ปีนะครับเพียงยื่นเอกสารเพื่อขอรับสิทธิ์ที่ประกันสังคมนะครับ หรือหลายท่านที่ทำงานอยู่ สามารถที่จะติดต่อนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลประจำบริษัทของท่านได้นะครับ รอไม่เกิน สาม เดือนนะครับ เงินก็จะโอนเข้าบัญชีหลังจากที่ท่านยื่นเอกสารนะครับ สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ เงื่อนไขของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ อันนี้ก็หลายท่านถามมา ก็เลยอยากจะต้องแบ่งปันข้อมูลนิดนึงนะครับ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งครับ สามีและภรรยาต้องเป็นผู้ประกันตนนะครับ ย้ำนะ สามีหรือภรรยาจะต้องเป็นผู้ประกันตนนะครับ สองครับ มีการจ่ายเงินประกันสังคมไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน โดยนับรวมกันภายใน สามสิบหก เดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับ ข้อที่สาม ต้องเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ข้อที่สี่ บุตรต้องมีอายุ ศูนย์ถึงหก ปีนะครับ ข้อที่ห้า ขอเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ไม่เกินคราวละ สาม คนต่อครอบครัวนะนะครับ ส่วนไม่อยู่ในเงื่อนไขนะครับ บุตรอายุเกิน หก ปีใช่ไหมครับ บุตรเสียชีวิตนะครับ ยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมคนอื่น สิทธิผู้ประกันตนของบิดาหรือมารดาสิ้นสุดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบเงื่อนไขด้วยนะครับ ข้อยกเว้นนะครับที่สำคัญตัวหนึ่งที่ควรทราบก็คือว่า หากผู้ประกันตนนะครับทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตาย บุตรของท่านก็ยังสามารถรับสิทธิ์ได้จนถึงอายุ หก ปีบริบูรณ์นะครับ ทุพพลภาพหมายถึงนะครับหย่อนกำลังความสามารถที่จะประกอบนะครับงานตามปกติ เพราะร่างกายไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ ก็ปี หกสี่ นี้นะครับผมก็จะมีการจ่ายอย่างที่หลายท่านติดตามข้อมูลแล้วกันนะนะครับ ตั้งแต่เดือน หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม มานะครับผมก็ในส่วนของเดือน สี่ เมษายนนี้ ก็จะรับนะครับในวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ แปดร้อย บาทนะครับต่อเดือนนะเป็นต้นไป ก็เป็นในสิ่งที่นะครับหลายท่านก็ติดตามข้อมูลมาก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเอกสารสำหรับใครที่กำลังดำเนินการที่จะเตรียมพร้อม ในส่วนของเอกสารที่ใช้ยื่นเงินนะครับสงเคราะห์บุตรนะครับวงเล็บประกันสังคมเนี่ยกรณีใช้สิทธิ์ฝ่ายหญิงแล้วกันนะ ก็จะมีหนึ่งครับบัตรประชาชนตัวจริงผู้ไปขอรับสิทธิ์เพื่อยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่นะครับ สองครับแบบคำขอสปสจุดสองขีดศูนย์หนึ่งวงเล็บนะขอเอกสารได้ที่ประกันสังคมนะครับ ข้อที่สามครับสำเนาสูติบัตรบุตรหนึ่งชุดนะครับข้อที่สี่ สำเนาหน้าสมุดบัญชีออมทรัพย์ผู้ประกันตนหนึ่งชุดครับและข้อที่ห้าสำเนาบัตรประชาชนผู้ประกันตนหนึ่งชุดเช่นเดียวกันนะครับกรณีใช้สิทธิ์ฝ่ายชายนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งนะฮะบัตรประชาชนตัวจริงผู้ไปขอรับสิทธิ์นะครับเพื่อยืนยันตัวตนต่อเจ้าหน้าที่นะครับ สองครับแบบคำขอสปส สองขีดศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้ก็ขอเอกสารที่ประกันสังคมได้ ข้อที่สามครับสำเนาสูติบัตรบุตรหนึ่งชุดนะครับข้อที่สี่สำเนาหน้าสมุดบัญชีออมทรัพย์ผู้ประกันตนหนึ่งชุดครับข้อที่ห้าสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ประกันตนหนึ่งชุดข้อที่หกสำเนาทะเบียนสมรสหนึ่งชุดนะครับข้อที่เจ็ดหนังสือรับรองบุตรหนึ่งชุดนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ดูแล้วกันว่าเราจะใช้สิทธิ์กรณีฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะครับผมก็จะเตรียมเอกสารให้สมบูรณ์แบบนะครับกรณีลูกแฝดนะครับก็จะต้องให้แนบสูติบัตรของลูกแฝดมาด้วยหนึ่งชุดนะครับหน้าตาคำร้องนะครับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมก็นะครับประมาณนี้นะสปส สองขีดศูนย์หนึ่งนะครับท่านลองดูนะครับในในส่วนของตัวเอกสารประกอบนะนะครับจริงๆเนี่ยท่านเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของประกันสังคมก็จะมีให้ดาวน์โหลดเช่นเดียวกัน ท่านก็สามารถที่จะดำเนินการดาวน์โหลดได้นะครับบัญชีธนาคารที่ใช้รับสิทธิ์นะครับเงินของสงเคราะห์บุตรเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะยื่นสำเนาบัญชีธนาคารวงเล็บประเภทออมทรัพย์นะครับที่มีชื่อและก็บัญชีหนึ่งชุดเนี่ยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารกรุงไทยบัญชีธนาคารกรุงศรีบัญชีธนาคารกรุงเทพบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับบัญชีธนาคารกสิกรบัญชีธนาคารทหารไทยนะครับบัญชีธนาคารธนชาติบัญชีธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือจะเป็นธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับก็สามารถดำเนินการเตรียมสำเนานะครับประเภทออมทรัพย์ดังกล่าวนี้ไปยื่นได้สิทธิ์ที่จะได้รับนะครับก็อย่างที่เราทราบเมื่อเรายื่นแล้วเนี่ยนะครับอายุนะครับของบุตรเราเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงหกปีนะครับได้เงินสงเคราะห์บุตรเดือนละเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าเริ่มจากเดือนเมษายนนี้นะครับก็แปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับครอบครัวหนึ่งนะครับผมสามารถที่จะยื่นได้ไม่เกินสามคนนะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่าน ได้รับทราบนะครับ ทางด้านของประกันสังคมมอบความสุขนะครับ ของขวัญปีใหม่ เพื่อผู้ประกันตน สองห้าหกสี่ เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ เดือนละจากเดิม หกร้อย บาทนะครับ เป็น แปดร้อย บาทต่อบุตร หนึ่ง คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับ ถ้าเราดูจากข้อมูลเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการจ่ายสำนักงานประกันสังคมดำเนินงานนะครับ ในเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ เมื่อปี หกหนึ่ง แล้วกันเนาะ โดยกำหนดนะครับ วันจ่ายให้มีเงินสงเคราะห์เป็นช่วงปลายปีนะครับ ถ้าเราดูของปี หกหนึ่ง การจ่ายเงินสงเคราะห์ครับ ก็จะประมาณเดือน สี่ร้อย บาทนะครับ มาปี หกสอง หกสาม นะครับ ผมก็จะเป็นเดือนละ หกร้อย บาทนะครับ แล้วก็เริ่มนะครับ ในส่วนของปี หกสี่ นะครับ เริ่มเดือนเมษายนนี้นะครับ ก็จะเป็นเดือนละ แปดร้อย บาทนะครับผมนะ อ่ะ นี่ก็เป็นลักษณะนะครับ เมื่อท่านทำเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์บุตรแล้วนะครับ จะมีหนังสือยืนยันสิทธิ์จากประกันสังคมหรือสปส.ในเดือนถัดไป ท่านก็จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ ส่วนตารางที่จะจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมนะครับ ผมก็จะเริ่มในส่วนของปี หกสี่ นี้ถูกไหม ที่มีปฏิทินแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราถูกไหมครับ ก็ได้รับ หกร้อย บาท ยี่สิบห้า กุมภารับ หกร้อย บาท สามสิบเอ็ด มีนาคมรับ หกร้อย บาทนะครับ แล้วก็วันที่ สามสิบ เมษายน ซึ่งก็เป็นเดือนนี้นะครับ จะรับ แปดร้อย บาท อันนี้คือปรับเพิ่มนะครับ แล้วก็ไปวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม แปดร้อย บาท สามสิบ มิถุนายนครับ แปดร้อย บาท สามสิบ กรกฎาคม แปดร้อย บาท สามสิบเอ็ด สิงหาคม แปดร้อย บาท สามสิบ กันยายนครับ แปดร้อย บาท ยี่สิบเก้า ตุลา แปดร้อย สามสิบ พฤศจิกายน แปดร้อย แล้วก็ สามสิบ ธันวาคม แปดร้อย บาทนะครับ นี่ก็เป็นตารางที่นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะ อ่ะนะครับ ผมก็ยังไงติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะ ที่จะมีการได้รับสิทธิ์นะครับ มีข้อมูลอื่นใดก็พิมพ์มาสอบถามกันได้นะครับ ผู้ที่ยื่นเอกสารเพื่อขอรับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ จำเป็นต้องรอการรับอนุมัติก่อนนะครับ ก็คร่าวๆประมาณ สองถึงสาม เดือนนะ ถึงจะได้รับงวดแรก ถ้าเอกสารท่านสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ทางด้านของประกันสังคมก็จะอนุมัติให้นะครับ เพื่อจะโอนเข้าตามที่บัญชีที่ท่านจะนะครับ ได้รับเงินนั่นเองนะ วิธีการนับวันนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะ ก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบหนึ่งว่าเฮ้ยเราจะนับวันรับสิทธิ์ นับจากวันที่ลงทะเบียนเงินสงเคราะห์บุตรอย่างไรนะครับ ผมก็หลังจากที่นะครับท่านยื่นเรื่องนะครับ ไปวันที่ ห้า มกราคมสมมุตินะครับ ประกันสังคมเนี่ยนะครับจะทำการตรวจสอบเอกสาร จะมีการอนุมัติให้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม โดยจะใช้เวลาไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ ขอให้ท่านรอ สองถึงสาม เดือนนะครับ ถ้าท่านยื่นนะครับวันที่ ห้า มกราคมก็ประมาณกุมภาหรือมีนาคมนะ รอบเดือนของเมษาท่านจะได้รับเงินวันที่ สามสิบ เมษายนวงเล็บ ท่านได้รับสิทธิ์เดือนมกราคมเนี่ยนะครับ แต่จะได้เงินในเดือนเมษายนนะครับ หากระบบนะครับหรือทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยเอกสารที่ท่านยื่นเนี่ยยังขาดอยู่นะครับ เช่นท่านลืมแนบนะครับหน้าแรกสมุดบัญชีธนาคารไป ประกันสังคมก็จะเป็นผู้ติดตามมายังท่าน และท่านจะต้องทำการเริ่มนับใหม่เป็นต้นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะยื่น ท่านก็ควรที่จะตรวจสอบหลักฐานเอกสารสำคัญนะครับ ตามที่แบ่งปันไปรวมไปถึงให้เจ้าหน้าที่นะครับ หรือฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาในการยื่นเอกสารนะครับเมื่อลงทะเบียนนะครับเงินสงเคราะห์บุตรแล้วเนี่ยนะครับมีการจ่ายย้อนหลังหรือไม่ อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับที่สำคัญ มีครับแต่การจ่ายเงินย้อนหลังเนี่ยนะครับผู้ประกันตนจะต้องมีสิทธิ์นะครับนับตั้งแต่บุตรคลอดเลยนะแต่ไม่ได้ยื่นเรื่องนะครับอันนี้ต้องตรวจสอบนิดนึงเพราะว่าจะย้อนหลังให้นะครับไม่เกินหนึ่งปีนะครับทางประกันสังคมจะตัดสิทธิ์ปีต่อปีนะ แต่นั่นหมายความว่าจะต้องมีการจดทะเบียนสมรสและนำส่งเงินสมทบนะครับตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเท่านั้นนะครับอันนี้สำคัญจะต้องดูกรอบระยะเวลาเขานิดหนึ่งนะครับวิธีการตรวจสอบเงินสงเคราะห์บุตรนะครับที่ประกันสังคมนะครับเมื่อท่านทำการยื่นขอลงทะเบียนเงินสงเคราะห์บุตรแล้วเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ประกันสังคมจะทำการตรวจสอบสิทธิ์ของท่านว่าท่านอยู่ในระบบประกันสังคมหรือไม่โดยมีวิธีดังนี้นะครับก็จะต้องนำหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านตรวจสอบในระบบประกันสังคมนะครับตรวจสอบการจดทะเบียนสมรสนะครับดูวันเดือนปีที่สมรสครับแล้วก็ตรวจสอบการชำระเงินสมทบตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขก็คือท่านจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วสิบสองเดือนโดยจะนับย้อนหลังรวมกันไม่เกินสามสิบหกเดือนวงเล็บภายในสามสิบหกเดือนที่ท่านจะต้องนะครับส่งเงินสมทบมาแล้วนะครับสิบสองเดือนนะสถานที่ติดต่อรับเงินสงเคราะห์นะครับผมก็จะมีสำนักงานประกันสังคมทุกพื้นที่เลยนะครับหรือหน่วยบริการเคลื่อนที่ของสำนักงานประกันสังคมวงเล็บบางพื้นที่นะครับหรือฝ่ายทรัพยากรบุคคลของบริษัทนะครับผมที่ดำเนินการเรื่องนี้นะครับผมก็เอาละนี่ก็เป็นการสรุปและประมวลผลนะครับรวมไปถึงแบ่งปันวิธีการนะครับจุดสำคัญสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรประจำปีหกสี่นะครับผมท่านน่าจะได้ประโยชน์เนาะยังไงก็แล้วแต่นะครับวันที่สามสิบเมษายนก็จะมีการเพิ่มนะครับแล้วก็จ่ายงวดแรกนะครับจากที่ท่านได้นะครับหกร้อยบาทก็จะเป็นแปดร้อยบาทตามลำดับนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับบุตรเนี่ยนะครับจะไม่เกินหกปีนะครับในการยื่นแต่ละครั้งนะครับคราวละไม่เกินสามท่านนะครับผมในส่วนของการดูแล นะครับแล้วก็อาจจะเงินไม่มากครับแต่ว่าก็สามารถที่จะช่วยดำเนินการนะครับเลี้ยงดูนะครับแล้วก็ใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลบุตรของท่านได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็เป็นการอัปเดตและแบ่งปันข้อมูลกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมถ้าติดประเด็นไหนนะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องรำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ